อ่ะขยับเข้าหน่อยครับขยับเข้าหน่อย
แล้วกำลังจะเอาบุหงา
อ๋อ
ปลาดาออกมา
ขออนุญาตใกล้
ครับสวัสดีพี่ก่อนครับ
คุณเรียนในที่กันเลย
พี่โจไม่มาช่วยน้องเลยเหรอครับ
นี่ตัดเครื่องนี้ตัดได้นะ
ให้ดูอุ้มเหรอ
นี่ไงให้หมามีไงให้หมามีไปช่วยไง
พี่โจก็มาเข้ากล้องด้วยก็ได้ครับ
เข้ากล้องไม่ได้
โอเค
อ่ะ
เอาเลยครับ
อ่าสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้เข้ามาอยู่กับพี่อะไรนะครับ
ผมชื่อนัทครับ
พี่นัทเหรอ
ๆพี่นัทเนาะ ครับ
อืม
ขออนุญาตถ่ายให้เห็นหน้าเห็นตาหน่อยนะครับพี่
แล้วก็น้องอะไรนะ
อ่านี่น้องมั่งมีนะครับ
น้องมั่งมีครับ
น้องมั่งมี
เขามีแบรนด์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เป็นมาขาย ขายอะไรครับอยู่หน้าวัด
ตรงนี้เปิดเป็นร้านขายของฝาก
อืม
ก็จะมีผลิตภัณฑ์ของแต่ละจังหวัดมารวมกัน
โอ้ ครับผม
อืม
แต่ก็จะใช้ในนามของแบรนด์แบรนด์ของน้องมั่งมี
อืม
น้องมั่งมี
นะครับ
น้องมั่งมี
ใช่ครับตอนนี้ก็เริ่มจากข้าวแตน
ข้าวแตน
อันดับที่สองก็จะเป็นมะพร้าวแก้วนะครับ
มะพร้าวแก้ว
อืม
แล้วก็จะมีหมูยอ
อืม
นะครับสามตัวก่อน
ชื่อว่าน้องมั่งมีนี่ใช่ไหมครับ
ประมาณนี้ ใช่ครับที่มั่งมี
อืม
อืมเห็นอุ้มที่แรกนึกว่า
อืม
คน
เหมือนคนเด็กจริงๆเลย
อ่าเหมือนเด็ก
ความเป็นมาไปยังไงครับมายังไง
ก็เผอิญช่วงโควิดที่ผ่านมาเรา
เออ
อ่าพอดีลูกลูกได้หลุดไป
เออเออ
แต่ระหว่างนั้นก็ยังมีความรู้สึกว่าเขาก็ยัง เรายังสัมผัสได้ว่าเขามีการดิ้น
เออ เออเออ
แต่พอถึงเวลาที่เข้าสู่เดือนที่เจ็ดจะไปตรวจครรภ์
ครับ
แต่เดือนเดือนที่สี่นี่อุลตราซาวด์แล้วพออุลตราซาวด์เนี่ยเห็นเป็นเพศชาย
เออ
ครับ
เออ
พอเดือนที่เจ็ดเนี่ย พอเลี้ยวไปตรวจครรภ์เนี่ยระหว่างเลี้ยวไปยังดิ้นอยู่หมออุลตราซาวด์ไปไม่เจอละ
เออ อืม
ครับ
ไม่มีชิ้นเนื้อเหลือแปลว่าเขาหลุดไปนานแล้ว
อืม
อันนี้ก็ไปได้ไปทำพิธีประมาณอยู่สามวัด
อืม
เพื่อที่ทำบุญให้เขา
ครับผม
แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นก็ยังดิ้นอยู่บ้างนะครับ จนมีพระอาจารย์ท่านหนึ่งก็บอกว่าอย่าไปไล่เขา เขามาอยู่ช่วยพ่อช่วยแม่แค่บุญเราอาจจะไม่สัมพันธ์กันในชาตินี้
ครับ
ก็เลยเอา รูป รูปลักษณ์ของเขามา
ครับผม
นะครับประมาณนี้
อืม
ให้มาอยู่เป็นเพื่อนกัน
อืมแล้วได้ยินว่าเกิด เขาไปมีคนเข้ามาขอว่าจะซื้อเสื้ออะไรนะให้
อันนี้อาจจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ครับผมครับ
แต่ผมมองว่า ยายคนนั้นนะเขาชอบเล่นเลข
อ่า
แล้วคนนี้ว่าตัวเขามาขอ กับน้องน้องเขาก็ เหมือนไปเข้าเข้าบอก
เออเออ
อืม
เผอิญยายถูกนะผมใช้ว่าเผอิญถูกดีกว่า
ครับ
ครับ
ค่ะ
พอถูกปั๊บยายก็จะเอาเงินมาให้จะเอาเสื้อผ้าให้ยายลืม น้องเขาก็เลยไปทวงเล่น
อืม อืม
ยายก็เลยเอาเงินมาให้
โอ
ก็ยังก็เลยเป็นรูปโลโก้นี่ครับจะมีแบงค์พัน
้ ค่ะ
อ๋อ
นะครับน้องก็จับแบงค์พันไว้อยู่
อ๋
นะครับ
โอ
อ้
ประมาณนี้
ยายคนนั้นฝันว่าน้องไปถามเขาค่าขนมเลย
แต่สำหรับตัวพ่อแม่ไม่ค่อยถูกไม่ก็มีบอกแต่เราไม่เล่นเลขเท่าไหร่
อ๋อเราไม่เล่นเนาะขาย
ใช่
จะบอก
อืม
ของอย่างเดียว
ขายของอย่างเดียว
ครับมุ่งหาเงินใช้หนี้อย่างเดียว
จ้ะ
อืม
ครับผม
เดี๋ยวก็หมดค่ะ
อืม
คือ เรียกน้องอะไรนะคะ น้อง
มั่งมี
ชื่อเล่นน้องชื่อแสบ
พี่แสบ
ชื่อ
แต่ชื่อจริงชื่อมั่งมี
มั่งมี
อ๋อ
มั่งมี
ครับ ลูกค้าซื้อของฝากไปก็ อาจมีโชคมีลาภมั่งมีมาขอพรปู่ด้วย
ครับ
สำหรับพ่อนี่ก็ก็ยังยังก็ยังเกิดความสัมพันธ์เอยสัมพันธ์กันอยู่
นอนกอดกันทุกคืน
อ๋อ้
โอ
อาบน้ำ เช็ดด้วยน้ำอบนะครับ
เออเออเออ
ใช่ใช้น้ำอบ เช็ดแล้วก็สระผม
ครับ
อ
เหมือนคนืมากครับ
ม
ครับ
ที่แรกนึกว่าเป็นคนจริงๆงวดนี้ฝันดีไหมคะงวดนี้
ผมไม่ค่อยฝันหรอกไปบอกพี่ๆเขานะถ้าถูกแล้วมาหาผมอีกนะ
อื
โอ
ม
้
ครับ มาเหมามาเหมาขนมของฝากเราหน่อยเนาะ
อืม
ครับพิกัดร้านอยู่ที่ไหนพี่
ขาย
พิกัดร้านตอนนี้อยู่หน้าวัดป่าดงหนองตาลใช่ไหมฮะ
วัดป่าดงหนองตาลนะครับชื่อร้านชื่ออะไรครับผม
ใช่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยว ชื่อร้านมั่งมีของฝาก
มั่งมีของฝาก
ตรงๆเลย
ตรงๆเลยใช่ไหมครับทาง
ใช่ครับ
เอฟ ซี มานะฮะมั่งมีของฝากนะครับผมอยู่หน้าวัด
แล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
อยู่ด้วยนะครับ ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวอาจุงมานี่เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับน้องโจ้มามาหน่อยครับ
โอ้อาจุมมานะครับเชิญครับผมเชิญ
อืมค่ะเอา
มาก
ครับ
ได้ข่าวว่าบอกแม่น
เอาเถอะ
นี่แหละครับคนที่เด็ดนี่แหละ
อ่าที่ว่าบอกเลขแม่นเนี่ยนะ
ตัวไหนเนาะ
นี่แหละบอกเลขแม่น
ขอฝากเอฟ
คนนี้แหละบอกเลขแม่นพี่น้องสวัสดีครับสวัสดี
ซีสักหน่อย
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ ชื่ออะไรครับพี่
อ่าชื่อโจครับผม
โอ
ชื่อโจ้ เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับ
ตรงไหนครับพี่กัด
อาจุมมา
ร้านเอ่อวัดป่าดงหนองตาลครับ
โอ
ชื่อร้านอาจุงมาครับผมมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูครับผม
้ อา เออ อาจุงมาก
ครับ
อย่างนี้ว่ามีโศกมีหมัน
เอ่อก็พอได้อยู่ครับก็
โอ้
อืม
ต้องดูดูกันเอาครับ
<laughs>
ผมผมเขียนป้ายอยู่แล้ว
มันมันมันเป็นเลขสูตรหรือว่าเป็นเลขยังไงพี่
เออ ตัวไหนคะ
เอ่ออยู่ที่ป้าย
อยู่ที่ป้าย
อยู่อยู่ที่ป้าย
ป้าย
อาจารย์แลเบ้างดู
ก๋วยเตี๋ยวสีเหลืองธรรมดาเลยครับ
อืม
จะมีตัวเลขอยู่
เดินเดินไปดูเนี่ย
เออเอาจานแหลกเลยไปดูหน่อย
มาปาดตรงนี้
โอ้จะเขียนที่ตรง
อาจอาจจะหลายตัวนะครับ
อาจจะหลายตัวต้องซื้อสับเอาครับ
อ๋อ
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงให้ของฝากพี่เขาด้วยนะครับ จะได้มะพร้าวแก้วมาไม่ทัน
ขอบคุณค่
อ๋อ
มารอบห
ะ
ครับ
น้าได้ชิมมะพร้าวแก้วของฝากตัวอื่นอีก
ค่ะ
ของฝากนะครับผมมาอุดหนุนพี่ได้นะครับพี่นัทกับพี่โจนะครับ
น่ารักเนาะ ค่ะ
ตรงนี้เรามีที่จอดรถให้เนาะ
หน้าวัดป่าดงหนองตาล
เอ่อมีที่จอดรถให้ฟรีนะครับทางนี้ถ้าถ้ามาก็เลี้ยวจอดฟรีได้เลย
อ๋อ
อันอันนี้กำลังจะเปิดร้านเหรอคะนี่
เพราะว่า
กำลังจะแต่งร้านเพิ่มใส่หลังคาแล้วก็พร้อมเปิดให้ลูกค้านั่งสบายหน่อยติด
อ๋อครับ
ค่ะ
พัดลมให้ลูกค้า
อ๋อ
นะครับเพราะ
อาจจะเป็นร้านแรกนะครับในแถบนี้ที่มีพัดลม
สามห้าสามนี่หรอ
ให้ครับ
ฮะ
ฮะ
สามห้าสาม
ตัวใดก็อาจารย์
สามห้าสาม
สามห้า
สามห้าสามค่ะ
เอาทำไมไปเขียนไว้ครับพี่ครับขออนุญาตถามนะครับ
เอ่อก็ อาจจะเป็นศูนย์รวมมั้งครับใครมาก็ก็ถามอะไรอย่างนี้ก็เขาก็บอกว่าเอองวดนี้นะไปขอเข้าฝันงวดนี้นะอันนี้ก็มีครับอันนี้
อ๋อ
เขียนไว้อยู่
เออ
เขียนไว้ตลอด
อ๋อ
นี่นี่พี่น้อง
ปรากฏเขียนไปเขียนมาหลายเลขเลย
อันนี้ อันนี้ลูกค้าที่งวดที่แล้วถูกแปดแสนนะครับ
ตัวตัวใดตัวไหนพี่
อาหารถูกแปดแสน
ใช่
คือแปดแสนตัวไหนคะ
ใต้ดิน งวดนี้แกก็เลยบอกว่า ตัวนี้ครับ
ตัวไหนครับพี่อาร์เนี่ยฟัง
อ่านให้ฟังหน่อย
ห้าห้าหนึ่งเก้าหนึ่งมันเป็นเลขทะเบียนรถแก
ห้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
พอดี
โอ้
พอดี พ่อปู่เจ็ดแก้วไปเข้าฝันครับแกว่าอย่างนี้เข้าเข้าฝันแฟนแก
ครับ
แล้วก็แล้วก็แกก็เลยมากับแฟนแก
โอ้ อืม
ครับก็เลยมาไหว้ไหว้แก
โอ
แกก็เลย้มานั่งทานก๋วยเตี๋ยวนี่แหละครับผมก็เลยถามแกแกก็เลยว่าก่อนแกจะไปแกก็เลยบอกว่านี่แหละครับ ตัวนี้แหละแต่แกแต่แกไม่บอกนะตัวไหนแกชี้ใส่ป้ายทะเบียน ครับ
ที่ที่ที่เขียนไว้หรือว่าไงหรือว่าป้ายป้ายทะเบียนรถแก
อะไรนะครับ ป้ายทะเบียนรถแกครับแกแกไม่บอกว่าตัวไหนแต่แกชี้ใส่ว่านี่แหละตัวนี้แหละ
อ๋อ เออ
ครับอาจจะเป็นเคสแกแก
ห้าหนึ่งเก้า
อ๋ออ๋อ
อาจจะไม่กล้าบอก
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ที่ว่าที่ถูกแปดแสนใช่ไหมครับ
ใช่ครับแกบอกว่าอย่างไม่ถูกเลยก็ได้อยู่หมื่นสองหมื่นครับ เจ้าเนี่ย
โอ้
วันนี้เก้าเอ้ยยังก่อน
ห้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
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 ครับ
กับหาสามกับสามห้าห้าสามนี่เนาะ
อย่างเอาครับ
เป็นแนวทางนะพี่เนาะ
ใช่เป็นแนวทางครับไม่ไม่
ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อันใดไม่โชค
ไม่แนะนำให้งมงายครับแต่เป็นแนวทางไป
ครับผม เป็นแนวทางนะฮะ
เป็นแนวทาง
อันใดไม่โชคไม่ใช่กับมะนาวกินก๋วยเตี๋ยวกับข้าวไอ้ของฝาก
ใช้วิจารณญาณในการรับชม
เออข้างหลังก็มีดอกไม้แปลกๆเยอะนะครับ
เออ เออ
ไปดูได้
ร้านมั่งมี
ร้านมั่งมีการ้านก๋วยเตี๋ยวอาจุงมานะครับผม
มันมีของฝากครับ
อืม
อยู่หน้าวัดป่าดงหนองตาล นะครับ
วันนี้ก็ได้แนวทางมาฝากความ
ประมาณ ประมาณสามร้อยเมตรได้ไหมพี่เนาะจากหน้าประตูมานี่
ใช่ครับจริงๆคนแบบนี้ก็เรียกว่า
ล่าสุดท้ายครับก่อนก่อนออกจากวัด ก็คือถ้าออกจากนี้ไปก็อาจจะไม่มีของกิน
ครับผม
อีกหลายกิโลอยู่ประมาณสามกิโลได้
ครับ
ครับก็ เป็น
แวะทานก็ได้นะครับไม่อร่อยให้ต่อย
แนวทางนะครับ
ยังก็
ปากเลยครับ
อ่าโจก็เอาให้พี่ๆเขา
เนาะไม่อร่อยแต่
ห้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
นะครับ
ห้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
รบกวนเอาของฝากไปชิมดูนะครับ
โอ
โอ้
คร้
วัน
ับขอบคุณ
ของฝาก
นี้
ได้ของฝากเนาะ
ขอบคุณ
เป็นเป็น
ได้ของฝาก
มากค่ะ
แบรนด์ของมั่งมีนะครับผม
เป็น
แบรนด์อะไรนะฮะ
โอ
ของน้อง้ ของน้องมั่งมีครับผม
ของน้องมั่งมี
ของมัง
จะมี
ตรงนี้
มั่งมี
จะมีแบรนด์
ใช่ไหมฮะ
มากค่
อยู่ครับผม
ครับผม
ะ
อืมครับขอบคุณครับผม
โอ้
มีอย.
โอ้ยพี่น้อง
มีของฝาก
มีอะไรถูกต้อง
เอฟซี
ความพี่น้องขอบคุณมากมากค่
นะครับผม
มี
ะ
ครับผม
ข้าวแตน
ก็เป็น
เอาของฝากครับพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเริ่มจากหมูย่อเอาไงแบบของพื้นเมืองของพื้นบ้านเนาะแต่ละจังหวัดมาชนกัน
ใช่ใช่
ครับ
โอ้แต่พี่น้องมาอุดหนุนได้ครับพี่น้องเอฟ
เราอาจ เราอาจจะเอาของทางภาคใต้ขึ้นมาเสริม
ซี โอ
ด้วยนะครับกำลังติดต่ออยู่
้ อืม
ครับ
อ๋อขอบคุณขอบคุณครับพี่น้องเอฟ
ครับ
ซี
ขอบคุณ
ต้องขอ
นะครับ
พี่ๆทุกคนมาก
ขอบคุณคร
ครับสวัสดีครั
ครับ
บพี่
ขอบั
บ
นัทกับพี่โจครับผมครับขอบคุณครับผมครับ
คุณครับ
พี่นัทและพี่โจครับพี่น้อง
โอ้ได้นะ
เอฟ ซี ทุกท่านร้านของฝากและร้านก๋วยเตี๋ยว อยู่ที่หน้าวัดป่าดงหนองตาลครับพี่น้อง เอฟ ซี ร้านสุดท้ายก่อนจะออกไปก่อนก่อนจะออกจากวัดเนาะ
เหมือนเหมือน
หากขอมากกับจุฬาแรกอยู่ใส่
หนักเลยอ่ะ
ขอถ่ายได้ไหม
มือครับพี่น้องเอฟ ซีก๋วยเตี๋ยว
สวัสดีค่ะ
ถ่ายได้เลยครับถ่ายได้ไหม
รูปแบบแนวทางครับพี่น้อง ที่เพิ่นเขียนไว้ก็คือห้าสามห้า
ถ่ายหน่อยนะ
และ ตัวนี้พี่น้องช็อตเด็ดก็คืออยู่ที่หนึ่งไอ้ห้าหนึ่งเก้าหนึ่งก็คือเขาจะถือแปดแสนงวดก่อนมางวดนี้เขามา สี่ให้
แม่ช่วยไว้ให้
น้องโจเบิง ว่า
โชคๆหน่อยนะงวดนี้ให้ถูก
เป็นตัวนี้แหละว่าสั่นพี่น้องก็ไปพิจารณาเอาครับพี่น้องทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลาง
นะ เออให้ถูกสามตัวเลยนะ
การตัดสินใจขึ้นอยู่นำเอฟ ซี ย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะพี่น้องเด้อ
คือคนนี่ไหม
เออถ่ายไหมถ่ายไหม
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ
มาถ่าย
หาโชคหาหมานหารำหารวยงวดวันที่หนึ่งกันยาพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาลงสวัสดีครับ
น้องมั่งมี เออเหมือนคนเนาะ
เหมือนคนนะ ถ่ายรูปไปนะ
อันนี้ใช้น้ำอบจากหลวงพ่อพระไสย ซึ่งปีปีหนึ่งเขาจะเชิญลงมาครั้งหนึ่งไง
อืม
ครับผม
เราจะเก็บน้ำอบไว้เป็นหัวเชื้อเวลาเช็ด
โอ
แต่ตัว้นี้ตรงนี้ผมเลยไม่อยากเล่าเพราะมันเกี่ยวกับองค์พระด้วยไง
ใช่ใช่
ครับผม
โอ้ยมันนั่นเนาะ
โอ้ยหัวตะแดด